ครับลูกค้าเรียกรถป่ะครับ
ใช่ค่ะพี่เหรอ
ใช่ครับ
เอาดีๆดิ
ไปเลยครับผม
ไม่ ไม่หนูไม่ไปได้ไหมพี่
เอ้าทำไมอะครับน้องพี่มาตั้งไกล
ครับ ไม่ไม่อันนี้หนูไม่ได้รู้พี่มาใกล้ไกลแค่ไหนแต่คือสภาพพี่หนูไปกับพี่ไม่ได้อะ
เฮ้ย ทำไมน้อง
ก็พี่ดูทรงพี่ดิ
ไม่ใช่น้องอย่าตัดสินคนที่ภายนอกดิครับพอดีอันนี้ก็งานสุจริตนะครับผม
หนูเข้าใจแต่
โอ้พี่ขับมานานแล้ว
คือหนูไม่ไป
พี่ขับมานานแล้วครับลูกค้า
ไม่แต่หนูไม่ไปอ่ะพี่
ไม่ลูกค้าพอดีลูกค้าเรียกพี่มาใช่ไหมครับแล้วพี่อ่ะมาต้องแบบเป็น10
อืม
นาทีอ่ะ
แล้ว
พี่ก็นึกว่าลูกค้าจะรอแล้วก็
แล้วมัน ก็รอแต่หนูไม่คิดว่าคนขับหนูจะเป็นทรงแบบเนี้ยคือหนูไม่กล้าไปอ่ะหนูไม่อยากไปอ่ะ
เอ้า ไม่ใช่ลูกค้าครับพอดี
หนูคือหนูไม่ไปนะงั้นถ้าหนูยก
คนเราอ่ะมันก็ทำอาชีพสุจริตได้ครับอย่าไปตัดสินคนที่ภายนอกนะครับ
อ่ะหนูเข้าใจค่ะพี่แต่หนูต้องการยกเลิก
แต่อันเนี้ยพี่ขับมานานแล้วด้วย
ไม่ก็
แล้วน้องดูดาวดูเช็คเครดิตในแอปได้เลยนะครับพอดีพี่ก็ได้5ดาวตลอดเลยบริการลูกค้าพี่
พี่ก็ไปรับลูกค้าคนอื่นแล้วกัน อืม ไม่ได้ ไม่ หนูไม่ได้สนใจขนาดนั้นคือหนูต้องการที่จะไม่ไป
ไม่เคยพูดกับลูกค้าไม่ดีหรือว่าบริการไม่ดีนะ
เข้าใจพี่ไม่แต่คือหนูไม่ไปไงพี่เข้าใจหนูปะเนี่ย
เอ้าแล้วน้องเรียกทำไมอะครับ
ก็คือหนูไม่รู้ไงว่าคนขับที่หนูเรียกมามันจะเป็นแบบเนี้ยคือหนูไม่ไป
ไม่คือจริงๆแล้วเดี๋ยวพี่น้อง ใจเย็นนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวผม
พี่ยกเลิกไปเลยค่ะ
ไม่ใช่อธิบายก่อนนะครับพอดีไอ้ยกเลิกอะยกเลิกได้แต่ว่าขอให้เป็นลูกค้ายกเลิกให้หน่อยได้ไหมครับ
เข้าใจพี่ ไม่อ่ะ
พอดีอันเนี้ยมันเป็นเครดิตที่ลูกค้าเรียกใช่ไหมครับแต่ถ้าสมมติว่าให้ตัวไรเดอร์เป็นคนยกเลิกเองอ่ะน้องฟังก่อนน้องใจเย็นๆ
ไม่มันปัญหาพี่ ไม่ก็คือมันใช่มันเป็นเครดิตของหนู แต่คือหนูไม่ไป ไม่หนูไม่
น้องฟังก่อนถ้าให้ตัวไรเดอร์เป็นคนยกเลิกเครดิตเองอ่ะพี่จะเสียเครดิตแล้วก็พี่เสียดาวกับทางแอป
แล้ว ก็ไม่ได้มาปัญหาพี่
ไม่ใช่
มันไม่ใช่ปัญหาหนูไงคะ
โอ้ยน้องพูดอย่างนี้ไม่ดีเลย
ก็หนูก็ไม่อยากไปกับพี่แล้วอะคือหนูไม่ไปแค่นั้นแหละ
ใจเย็นๆ เข้าใจครับแต่ว่าอ่ะ น้องจะยกเลิกใช่ไหมเรียกพี่มาต้องไกลโอ้โหถ้าอย่างนี้พี่
จบ ใช่แล้วก็คือให้พี่ยกเลิก ก็ให้พี่ยกเลิกก็จะมันของเรื่องของพี่เพราะว่าหนูไม่ไปเพราะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะไม่ไปพี่ก็มีสิทธิ์พี่ก็ต้องรับสิทธิ์ของหนูด้วยว่าคือหนูไม่ไปอ่ะคือหนูเป็นลูกค้าหนูเลือกได้อ่ะ
แย่เลย พี่เข้าใจพี่รับออเดอร์เนี่ยโอ้โหตายแล้วถ้าอย่างงี้พี่รับออเดอร์มาต้องไกลน้องเอ้ย เข้าใจครับคุณลูกค้าเข้าใจครับเข้าใจครับ
เพราะว่าในแอปมันก็ไม่ได้มีรูปให้หนูดูไง ถ้ามันมีหนูก็จะเห็น
ก็จริงๆแต่ เข้าใจครับแต่ถ้าคุณลูกค้าจะยกเลิกคุณลูกค้าช่วยกดยกเลิกให้พี่หน่อยครับ
หนูก็จะไม่เรียกพี่ตั้งแต่แรกแต่พอหนูเห็นแล้วแบบ ไม่อะพี่เป็นคนกดละกันหนูไม่กด
เฮ้ยอันนี้พี่ขอโทษด้วยจริงๆพอดีมันจะไปเสียเครดิตกับทางไรเดอร์ครับ
หนู ก็มันก็จะเสียหนูเหมือนกันไงแต่คือหนูไม่ไปเพราะหนูมีสิทธิ์เลือกไง
เอาแต่ลูกค้า
ถ้าไม่งั้นพี่ก็โทรพี่โทรคุยกับศูนย์พี่ไปดิ
เป็นคนเรียกนะครับ อุ้ยลูกค้าเป็นคนเรียกนะครับคุณลูกค้าจริงๆอ่ะลูกค้าเป็นคนเรียกลูกค้าควรจะ
หนูมันไม่ใช่ปัญหาหนูอ่ะมันเป็นปัญหาพี่อ่ะ แล้ว ยังไง
ลูกค้ายกเลิกออเดอร์ให้หน่อย
ไม่
ก็แล้วกันนะครับ
ไม่พี่ยกเลิกเลยหนูจะไม่ไปหนูเรียกคันใหม่เลยเดี๋ยวพี่ยกเลิกให้หนูตอนนี้เลยเอาเลยทำเลยกดเลย
เออ ไม่
ไม่พี่กดเลยพี่กดเลยยกเลิกไปเนี่ยพี่ก็กดเนี่ยมันก็อยู่ข้างหน้าจอเนี่ยพี่ก็กดเลยว่าไม่ไปจบ
คือถ้าเราไปถ้า ไม่ใช่ถ้าเราไปแล้วน้องฟังก่อนถ้าเราไปตอนเนี้ยป่านเนี้ยถึงแล้วนะครับ
ไม่ไป ก็หนูไม่ไปกับพี่ไงให้หนูไปยังไงพี่ดูพี่ดิพี่ดูสภาพพี่ดิ
ไม่ใช่น้องอย่าตัดสินคนที่ภายนอกจริงๆอ่ะอันนี้งานสุจริตนะน้อง
ก็หนูตัดไปแล้วหนูไม่เอาก็หนูมีสิทธิ์ที่หนูเลือกได้ไงหนูเลือกไง
เครดิตพี่ก็ดีนะครับ5ดาวมาตลอดเลยในแอป
ก็นั่นมันเรื่องของพี่แต่ปัญหาหนูไม่ไปแค่นั้นแหละจบคือหนูไม่ไป
ไม่ คือทำอย่างเงี้ยมันเสียโอกาสนะน้อง
ไม่ไปไม่ไปพี่แค่นั้นแหละหนูไม่ไปไม่ไม่
ไม่มันทำเสียโอกาสพี่น้องใจเย็นน้องมานี่ก่อน
ไปไม่ไปพี่ยกเลิก
โอ้ตายเลยอย่างงี้ถ้าเจอคนอย่างงี้10 คนวันวันหนึ่งกูตาย